อัปเดตดวงชะตาชาวพฤษภในช่วงครึ่งหลังกรกฎาคมนะคะ ดาวอาทิตย์เดือนนี้นะคะเป็นมหาจักรและดาวพุธซึ่งเป็นดาวเรื่องเงินของชาวพฤษภนะคะ มีมาตรฐานทั้งราชาโชคมหาจักรและอุจจาวิราชในตำแหน่งเดียวกัน จะส่งผลอย่างไรบ้างกับชาวพฤษภนะคะ ไปรับฟังข้อมูลกันได้ในคลิปนะคะ ท่านใดที่ทราบลัคนาราศีและเป็นลัคนาราศีพฤษภรับฟังได้เลยนะคะ รวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนก็รับฟังได้ ช่อง Hora59 มีอัปเดตดวงชะตาให้ฟังกันทุกเดือนนะคะ ใครสนใจเรื่องดวงเรื่องการพยากรณ์กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับดวงชะตาชาวพฤษภนะคะ ในช่วงครึ่งหลังกรกฎาคมในช่วงวันที่ สิบเจ็ด นะคะ ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ภพเรือนสหัชชะนะคะ โดยดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนพันธุนะไปมีมาตรฐานก็คือความเป็นมหาจักรนะคะ มาตรฐานมหาจักรแปลว่าโลดโผนไม่ธรรมดานะ มีความเหน็ดเหนื่อยนะคะ โดยดาวอาทิตย์เกี่ยวข้องกับเรื่องพันธุก็คือเรื่องสินทรัพย์ก็ได้นะ เรื่องครอบครัวก็ได้รวมถึงญาติพี่น้องนะคะ สำหรับชาวพฤษภถือว่าจะมีเรื่องของการไปเกี่ยวข้องกับพี่น้องนะ หมู่เพื่อนสังคมค่อนข้างมากนะคะ มีเรื่องของการได้ทั้งประโยชน์รวมไปถึงเรื่องของการแบกรับการแก้ไขปัญหาความเหน็ดเหนื่อยในเรื่องการเข้าหมู่พวกสังคมได้ด้วย นอกจากนี้นะคะ หากช่วงเวลานี้คุณมีเรื่องของการเกี่ยวข้องกับสินทรัพย์นะ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยนะคะ เรื่องเปลี่ยนรถหรือว่าจะทำธุรกิจธุรกรรมใดๆ ช่วงเวลานี้ก็ถือว่าหลัง ยี่สิบสาม กรกฎาคมไปแล้วนะ มีแนวโน้มที่จะมีโชคจากเรื่องการเจรจานะคะ ดาวพุธของชาวพฤษภนะคะ จะมีมาตรฐานโดดเด่นนะ ก็คือเป็นทั้งราชาโชค เป็นทั้งมหาจักรและอุจจาวิราชนะคะ ในหลังวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมไป ดาวพุธเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงิน เรื่องของการลงทุน เรื่องโชคลาภของชาวพฤษภนะคะ ดังนั้นเมื่อมีมาตรฐานโดดเด่นถือว่าชาวพฤษภเนี่ยก็อาจจะมีโชคจากเรื่องการพูดการสื่อสารนะ ช่วงเวลานี้อาจจะ ติดต่อเยอะนะ เกี่ยวข้องกับการวิ่งเต้นนะคะ หรือยื่นเอกสารมีความวุ่นวายต่างๆเรื่องเหล่านี้นะ แต่ว่าเป็นโชคนะ ก็คือเหนื่อยแล้วก็ได้มานะคะ เรื่องของการต้องใช้ความพยายามในเรื่องของการสื่อสารนำเสนอสินค้าผลิตภัณฑ์บริการหรือแม้แต่การ จะได้สินทรัพย์ต่างๆนะ ช่วงเวลานี้มีแนวโน้มเหนื่อยแล้วได้ดีนะคะ ดาวในภพเรือนพันธุในช่วงนี้นะคะ จะมีอยู่ถึงสามดวงด้วยกันนะ เรียกว่าเป็นทั้งดาวอังคารดาวพุธและดาวศุกร์นะ ซึ่งดาวคู่มิตรนะคะ ก็คือดาวประจำตัวของชาวพฤษภจะเป็นคู่มิตรกับดาวอังคารนะ ดังนั้นช่วงเวลานี้นะคะ ชาวพฤษภมักได้รับการช่วยเหลือเกื้อหนุนสนับสนุนจากเรื่องของคู่ครองนะ คู่ครองให้ความช่วยเหลือดี หรือถ้า อยู่ห่างไกลกันก็สนับสนุนกันในเรื่องอื่น ไม่ว่าจะเป็นไอเดียความคิดเรื่องเงินเรื่องทุนทรัพย์ก็ได้นะ นอกจากนี้ใครที่ไม่มีคู่นะคะ คุณได้แรงสนับสนุนผลักดันเบื้องหลังมาจากเรื่องของหุ้นส่วนนะคะ เรื่องของเพศตรงข้ามนะ เรียกว่าจะมีคู่ค้าคู่สัญญาให้ความเกื้อหนุนในช่วงนี้นะคะ สำหรับดาวพระเกตนะคะ สัญลักษณ์เลขเก้าไทยนะ เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับ องค์เทพเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องพลังที่มองไม่เห็นนะ เดือนนี้ไปอยู่ในภพเรือสหัชชะนะคะ มีแนวโน้มชาวพฤษภก็มีเรื่องของการเข้ากลุ่มเข้าสังคมเจอคนเยอะนะ หรือว่าเข้าไปในสถานที่ที่เป็น สถานที่โบราณเก่าแก่วัดวารามต่างๆนะคะมีเรื่องงานบุญงานบวชงานแต่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนรู้จักคนใกล้ตัวนะคะอาจมีเรื่องการเดินทางด่วนๆนะเกี่ยวข้องกับเรื่องญาติพี่น้องเกิดขึ้นได้นะคะสำหรับภาพรวมของชาวพฤษภในเดือนนี้ดวงดาวจะไปรวมกันอยู่ในภพพันธุเยอะดังนั้นก็จะมีเรื่องของกิจกรรมเกี่ยวข้องกับครอบครัวมากรวมไปถึงถ้าอาอาจจะมีเรื่องของการเกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัยได้นะคะเนื่องจากดาวกลุ่มนี้นะคะจะไปเล็งกับดาวเสาร์ก่อเกิดคู่ศัตรูเกิดขึ้นนะคะบางท่านมีความเปลี่ยนแปลงเรื่องของ ย้ายบ้านย้ายช่องนะตกแต่งต่อเติมนะหรือว่าเรื่องของการหยุดชะงักของกิจการอะไรบางอย่างในครอบครัวเพื่อที่จะก่อเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะบางท่านอยู่ในช่วงการเดินทางไม่ค่อยได้อยู่บ้านก็ได้นะนอกจากนี้นะคะดาวคู่เจ็ดสามนะต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้ยวดยานพาหนะนะคะเรื่องข้าวของในบ้านแตกหักเสียหายนะคะหรือว่าเสื่อมสภาพไปบางทีก็เป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับซ่อมรถซ่อมบ้านนะหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่นะก็จะเป็นลักษณะแนวนี้นะคะสำหรับดาวคู่เส้นศัตรูเสาร์และศุกร์นะก็เป็นคู่เส้นศัตรูเรื่องของอ่าความสัมพันธ์เรื่องของความรู้สึกได้ช่วงเวลานี้นะคะอาจจะมีอุปสรรคบางอย่างเกิดขึ้นกับเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเรื่องของคนที่ศักดิ์หรืออำนาจสูงกว่านะเป็นเรื่องของการแบกรับเป็นเรื่องของความอึดอัดใจหรือว่าคุณก็แบกรับปัญหาอะไรต่างๆเกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านหรือว่าในเรื่องงานนะคะสำหรับชาวพฤษภนะคะช่วงนี้ดาวการงานก็คือดาวราหูนะคะยังคงอยู่ในภพเรือนวินาศนะเป็นช่วงโค้งสุดท้ายนะเพราะว่าดาวราหูเนี่ยจะย้ายประมาณต้นเดือนตุลาคมแล้วนะคะดาวการงานจะย้ายไปต้องเรียกว่าจะดีขึ้นนะดังนั้นช่วงเวลานี้นะคะถ้าเรื่องงานยังไม่ค่อยดีนะเรื่องของความคาดหวังในเรื่องของความเจริญก้าวหน้าเนี่ยยังไม่ค่อยได้ดั่งใจนะถือว่า ต้องรอช่วงปลายปีที่ดาวราหูนะคะยกออกจากภพวินาศและเข้าสู่ภพลาภผลดังนั้นชาวพฤษภก็จะมีโชคลาภแบบยาวๆไปนะคะตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะเนื่องจากดาวการงานนะคะจะเข้าสู่ภพลาภผลไปเล็งกับภพเรือนปุตตะนะส่งผลดีเรื่องของ ในช่วง สิบแปด เดือนนะก็จะมีเรื่องของการก่อเกิดการงานอะไรที่ใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะเรื่องของงานที่มีความมั่นคงหรือเกิดช่องทางอะไรที่มีความมั่นคงและเสถียรมากกว่าปัจจุบันนะคะหลัง สิบเจ็ด ตุลาคมไปนะคะโดดเด่นการงานที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์นะคะงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศทางไกลรวมถึงเรื่องของการลงทุนต่างๆมีความเฮงความปังมากขึ้นนะคะให้เป็นข้อมูลกับชาวพฤษภไว้เบื้องต้นก่อนนะคะสำหรับบรรยากาศครัวเรือนนะในช่วง สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะอย่างที่เกริ่นไว้ว่าดาวไปรวมอยู่ในภพพันธุเยอะถือว่ามีทั้งเรื่องดีเรื่องความคลุกคลีความเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องเรื่องของคนใกล้ตัวในครัวเรือนมากหน่อยมีเรื่องของการได้รับการสนับสนุนนะคะจากญาติพี่น้องนะหรือว่าก่อเกิดผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากครัวเรือนสินทรัพย์ที่ถือครองนะคะความหมายนี้ก็รวมไปถึงใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ได้ด้วยนะคะสำหรับเรื่องคู่ครองเรื่องบุตรหลานนะก็เกี่ยวข้องเยอะเพราะว่า ดาวคู่ครองจะเป็นดาวคู่มิตรกับตัวตนนะดังนั้นช่วงเวลานี้นะคะ คู่ครองมีส่วนช่วยนะหากเดือดร้อนต้องการความช่วยเหลือนะคะ ก็ได้มาจากเรื่องของเพศตรงข้ามหุ้นส่วนหรือคู่ครองนะคะสำหรับเรื่องบุตรหลานบริวารเดือนนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นทั้งราชาโชคเป็นทั้งมหาจักรนะคุณอาจมีกิจกรรมไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนในปกครองเยอะนะแต่ว่าคุณก็มีโชคลาภก็คืออาจจะปกครองง่ายขึ้นนะดูแลจัดแจงจัดการหรือพึ่งพาได้นะคะรับชาวพฤษภที่เป็นโสดหรืออยู่กับหมู่เพื่อนเยอะนะคะ เดือนนี้ดาวในกลุ่มเพื่อนนะสังคมแวดวงก็โดดเด่นด้วยเช่นกันนะดังนั้นชาวพฤษภนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะเข้ากลุ่มเข้าหมู่เข้าพวกนะมีเรื่องของการนัดรวมรุ่นต่างๆนะหรือว่าการพบปะเพื่อนเก่ากัลยาณมิตรเดิมนะการได้ไปงานที่รวมตัวกันเยอะๆนะหรือเข้าสังคมมากในช่วงนี้นะคะสำหรับเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุของชาวพฤษภนะคะ เดือนนี้ถือว่าดาวประจำตัวนะได้เป็นคู่มิตรกันถือว่าคุณมีกำลังวังชาดีขึ้นนะคะ เรื่องความขยันขันแข็งก็กลับมาดีขึ้นด้วย เรื่องของความเบื่อท้อเซ็งนะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะเนื่องจากดาวคู่แตกหักคู่ของการเป็นแผลได้ง่าย เรื่องของการมีแผลแตกหักฉีกนะคะ ก็ระมัดระวังในเรื่องของการเดินเหินการขับขี่ยวดยานพาหนะนะคะสำหรับช่วงเวลานี้นะคะ ดวงดาวที่เล็งกันเนี่ยก็เป็นดาวคู่แตกหักได้นะใครที่อาจต้องมีเกณฑ์พูดคุยเจรจาหรือว่ามีความเห็นไม่ตรงกันกับคนในบ้านในครอบครัวนะถือว่าการพูดคุยก็ต้องใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าดวงดาวมีแนวโน้มเหนี่ยวนำให้เกิดเรื่องความเปลี่ยนแปลงได้ง่ายนะบางครั้งก็มาจากเรื่องคำพูดที่พูดไปโดยคิดไม่ถึงนะคะ หรือว่าเหตุที่เล็กๆน้อยๆได้นะคะ เป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวพฤษภในช่วงครึ่งหลังกรกฎาคมนะคะสำหรับท้ายคลิปนี้นะคะ ขอแจ้งข้อมูลข่าวสารนะคะ ในเรื่องของผู้สนับสนุนช่องของเรานะคะ ใครที่สนใจเรื่องการบริจาคนะคะ ใครที่ดวงดีอยู่แล้วนะคะ อยากหนุนให้ดีขึ้นไปกว่านี้นะคะ หรือใครที่มีอุปสรรคเยอะนะคะ ก็อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรได้นะคะ ช่วงเวลานี้ยังคงอำนวยความสะดวกให้กับชาวพฤษภนะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นมาฝากด้วย
สิทธิพิเศษนะคะสำหรับผู้ที่เข้าฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะ หรือคุณได้แวะเวียนผ่านมาได้ยินได้ฟังนะคะผ้าดิบสำหรับบริจาคนะคะ จากราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ พิเศษสำหรับผู้ที่เข้าฟังคลิปนี้เพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะเป็นผ้าขนาดพิเศษนะ เรียกว่าเหมาะสำหรับเรื่องของการทำบุญเสริมดวงเสริมชะตานะคะ หรือใครอยากจะทำบุญวันเกิดนะ หรือว่าต้องการเป็นผู้ให้เฉยๆนะคะ สามารถที่จะให้ทางแอดมินนะคะ ส่งต่อให้กับกู้ภัยมูลนิธิได้นะคะ เป็นสะพานบุญให้หรือว่าให้จะส่งไปที่บ้านของคุณนะ เพื่อไปบริจาคเองก็ได้นะคะ วิธีการสั่งซื้อนะคะก็คือแอดไลน์ แอท บี โอ โอ เอ็น ห้าเก้า นะคะ มีเครื่องหมายแอดด้วยนะคะ แล้วก็แจ้งว่ารับกี่ชุดนะ ชุดเดียวก็ได้นะคะอ่าเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนะคะ ที่ทางกู้ภัยมูลนิธิก็ใช้ในเรื่องของการห่อหุ้มร่างผู้เสียชีวิตนะคะ หรือใช้ในการเคลื่อนย้ายนะคะ การปกคลุมหุ้มห่อนะ จุดที่ไม่สวยงามหรือไม่เรียบร้อยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามได้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่ได้รับฟังคลิปนี้นะ ขอให้มีโชคมีลาภทุกท่านนะคะ ได้หยิบจับเงินทองก้อนใหญ่ เกิดปาฏิหาริย์ทางการเงินนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้นโดยฉับพลันนะคะ